ริ่มริบหรี่ไปพร้อมกับอายุขัยที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี เริ่มทำธุรกิจ Joy and Coin โดยการเปิดตลาดภาคตะวันออกที่ยังไม่มีฐานลูกค้าด้วยใจที่มุ่งมั่นอดทน วันนี้ท่านทั้งสองมีรายได้รวมกันประมาณ 300,000 บาทต่อเดือน และเชื่อเสมอว่ารวยไม่รู้จบสามารถค้นพบได้ที่ Joy and Coin คุณบุภาและคุณรังสีแก้วธนง เป็นคนจังหวัดสงขลา มีความตั้งใจว่าจะต้องทำธุรกิจที่สามารถตอบสนองความฝันของตัวเอง ทั้งอิสรภาพทางการเงินและเวลาให้ได้ เมื่อได้ทำธุรกิจ Joy and Coin จึงค้นพบว่านี่แหละคือเครื่องมือที่ทำให้ฝันเป็นจริงได้ตามที่ตั้งใจ คติประจำใจทำทุกที่ที่มีโอกาส สู้ อึด อดทน คุณสุริยาและคุณพวงพยอมธรรมรักษา ทำอาชีพผลิตน้ำดื่มขายที่พัทยาและขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด โดยไม่เคยคิดจะทำธุรกิจขายตรง จนมีโอกาสได้รับฟังแผนการตลาดและข้อมูลสินค้า จากนั้นจึงเริ่มทำ Joy and Coin ด้วยการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน แล้วบอกต่อไปยังคนรอบตัว